สวัสดีค่ะ ตอนนี้มาอยู่ที่วัดพระงามนะคะ ก็เป็นวัดเก่าแก่อีกวัดหนึ่งของจังหวัดอยุธยานะ เราก็มาถึงก็ตรงนี้เป็นจุดสะพานเนาะ ถ้าใครมาก็คือเมื่อกี้เจอคุณลุงคุณลุงบอกว่าให้เดินข้ามอย่างเดียวห้ามย้อนกลับ ทิ้งสิ่งอะไรที่ไม่ดีไว้ที่ฝั่งนี้นะคะ แล้วก็เดินข้ามไปฝั่งนู้น ที่นี่นะคะถ้ามาตาม GPS นะ มีคนปักหมุดผิดไว้นะคะ ให้เช็คให้ดีที่นี่อยู่ตำบลบ้านเดื่อนะคะ อยุธยาปะเดี๋ยวเราจะข้ามสะพานจุดไฮไลท์ที่นี่กันนะคะ
เหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้ชีวิตสดใสโชคลาภมันแน่นอน คิดสิ่งใดก็ได้สิ่ง
โอเคเราข้ามแล้วแบบรู้สึกขนลุกอีกแล้วนะคะ ก็จะมาเจอปู่หัสเตชะกับปู่ชมพูพานนะคะ เดี๋ยวเราขอเวลาไหว้พระสักครู่นะคะ
เต็มบัญชีจนล้นเหลือ คิดการเงินคล่องตัว ก็ให้เงินคล่องตัว โชคดีได้ทุกวัน โชคดีทุกนาที สตางค์มากมายไหลมาทุกทาง ชีวิตเบิกบานสบายได้ทุกครา คิดอะไรก็ได้สิ่งนั้น ความสุข
โอเคมาถึงนะคะ ก็มีความเชื่อว่าให้บนวนรอบวิหาร3รอบนะคะ ตามเข็มนาฬิกา
กำลังเรียกหา คิดสิ่งใด ก็ได้สิ่งนั้น พลังแห่งใจนำพาฝันให้เป็นจริง โชคดีเงินทองหลั่งไหลเข้าหา เงินเต็มกระเป๋าเงินเต็มบัญชีจนล้นเหลือ เมื่อจิตคิดดีสิ่งดีๆก็เกิด
นี่ด้วยความบังเอิญนะครับที่มาก็คือผมเกิดวันเสาร์นะครับ ก็จะมีพระประจำนะครับ ก็จะเป็น
ทางที่ยิ่งใหญ่มั่งคั่งเหลือเฟือ ชีวิตสุขสดใส
ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในอุโบสถวัดพระงามนะคะ ตอนนี้เราเข้ามาไหว้พระประธานนะคะ หรือหลวงพ่อยิ้มนะคะ นี่ที่มาของวัดพระงามนะคะ ใครเข้ามาจะต้องเข้ามานะ ภายในอุโบสถนี้ก็จะเห็นมีจิตรกรรมฝาผนังนะคะ สวยงามมาก มีที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
นะครับ เราก็จะเดินรอบนะครับ จะมีท้าวเวสสุวรรณทั้งหมด 8 ตนนะครับ ให้เราขอพรนะครับจากท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินนะครับ การเดินทางต่างๆเรื่องครอบครัวให้แคล้วคลาดตลอดปลอดภัยนะครับ สองมือ
ค่ะหลังจากที่ไปวัดพระงามนะคุณลุงก็แนะนำว่าควรที่จะมาไหว้ พระเจ้าตากสินนะคะที่เสด็จมาบริเวณที่แห่งนี้ที่นี่คือวัดบางเดื่อนะคะแล้วตรงนี้ก็คือหอจดหมายเหตุนะคะก็คือสวยงามมากนะคะก็เป็นอาคารชั้นเดียวนะคะทรงก็จะออกทาง เป็นอาคารไม้แล้วก็ข้างในก็จะมี
ก็สิ
พระเจ้าตากสินมหาราชนะคะแล้วก็มีดาบมีประวัตินะคะอยู่ข้างในเยอะแยะมากมายมากราบไหว้ท่านกันนะคะ
แล้วก็มีอะไรครับวรรณคดี
แล้วก็ เพิ่งทราบนะคะว่าพระเจ้าตากสินท่านทรงเป็นกวีด้วยนะคะตรงนี้ก็ตรงเสานะคะแต่ละต้นแล้วก็จะมีร่องรอยการเล่าเรื่องของวรรณคดีที่พระองค์ท่านทรงแต่งไว้นะคะเป็น ไตรภูมินะคะเป็นเรื่องวรรณคดีเกี่ยวกับรามเกียรติ์ที่ท่านทรงแต่งขึ้นมาใหม่ค่ะ กะเพราเนื้อสับ
โอ้โห
อ่ะ
ได้เยอะได้เยอะมากเลยครับอันนี้เป็นกะเพราถาด50 บาท ครับได้เยอะมากอยู่ที่ อบตบางเดื่อ ตรงข้ามเลย
โหดีนะ เขาบอกว่า2 อย่าง 60ที่ป้าย
มาแล้วครับ เมนูของผมมันก็คือปลาไหลนี่เอง เป็นปลาไหลถาดโอ้จานใหญ่มาก นี่ เดี๋ยวมาชิมกันครับ โอ้โห นี่ ถาดอย่างนี้เลย ผัดเผ็ดผัดพริกแกงปลาไหล ถูกใจมากครับ แนะนำเลยนะครับร้านนี้มาได้เลย
ทุกคนมื้อเที่ยงนะ แวะไหว้พระเสร็จแนะนำเลยตรงนี้อาหารป่ารสเด็ดอาหารตามสั่งนะอยู่เลยวัดบางเดื่อมานิดเดียวเด็ดเด็ดไม่คาดหวังแต่อร่อยตรงข้ามอบตบางเดื่อนะมีอาหารป่ามีตั้งแต่เป็ดหมูป่าหมูสับเนื้อมีทุกอย่างผัดเผ็ด
อยู่ตรงข้ามอยู่ตรงข้ามเลยครับ
ผัดเผ็ดผัดกะเพราผัดฉ่ามาลองนะเด็ดเด็ด
น้ ที่ไม่ได้เจอ ไม่รู้ว่าเธอ จะเป็นเช่นไร
ค่ะตอนนี้เราก็อยู่อีกจุดหนึ่งนะคะ ก็คือเป็นวิหารเนาะก็มีพระพุทธรูปอยู่ก็ถ้ามาที่นี่ก็แวะมากราบไหว้ท่านได้นะคะ ค่ะตรงนี้เราอยู่ที่โบสถ์นะคะ ซึ่งจุดนี้ก็ เป็นโบสถ์ร้างที่ยังคงความสวยงาม แล้วก็จะมีพระด้านในนะคะ อยากให้มากราบท่านนะคะ
ว่าสักวันจะกลับมาพบกันไม่ว่ามันจะนานเท่าใดให้